สั้นเรื่อง เมื่อแม่ให้ฉัน เลี้ยงน้อง จะวุ่นวายแค่ไหน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว โอ๊ยตากผ้าเสร็จแล้ว ไปหาลูกดีกว่า ลูกวันนี้อ่ะแม่มีงานเยอะมากเลย เดี๋ยวแม่จะไปทำงานในห้องนะแล้วลูกก็ฝากดูแล น้องด้วยล่ะครับ ทำกับข้าวให้น้องกินด้วยนะ ครับ ทำงานดีกว่า งานเยอะเป็นกองเลย หัวหน้านี่ก็ส่งมาโคตรเยอะ อะไรเนี่ย มาให้เราดูแลน้องอีกแล้ว อะไรอะไรก็ให้เราดูแล ไหนต้องไปปลุกน้องหน่อยละ เฮ้เฮ้ตื่นได้แล้วนี่มันเช้าแล้วนะ โอ้ยตื่นก็ได้ นี่ วันนี้แม่ทำงานอยู่ที่ห้อง ทำตัวให้มันดีๆนะ เพราะพี่ก็เลี้ยงไม่ไหว ดื้อก็ดื้อ โอเค โอเค มาอาบน้ำดีกว่านะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะถอดเสื้อผ้าให้ ย่า บักเข้มเบะ อะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาบักเข้มเบะ อ่ะ อาบเองได้ไหมบ่ได้ ห้ามไม่ได้ เดี๋ยวพี่ เรียกแม่มาอาบให้ โอเค แม่ครับมาอาบน้ำให้น้องหน่อย ผมอาบไม่เป็น โอเคจ้าหนูทำกับข้าวให้น้องรอไปเลย โอเคครับ อืม อะไรเนี่ย อ๋อ ที่ทำกับข้าว มีจานชามด้วย อืม หาทำอะไรให้กินดี อันนี้ละกัน เออ อาหารเด็ก ชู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 โอ้ย ทำงานอยู่แท้ๆ ต้องมาอาบน้ำให้ลูกอีก มาแล้วจ้า ไม่ชูดูช่องชัวโชชิงชุยโช เย้เย้แม่มาแล้ว เย้เย้ อ่านี่นะ อู้มาเลยนี่อ่ะมามามาเดี๋ยวแม่อาบให้จุ๊บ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 เสร็จแล้ว มาเดี๋ยวแม่พาไปแต่งตัวนะ ยำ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  ยำยิกบิ จุ๊บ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 จ้าจ้าอ่ะหนูไปยืนบนนี้สิ เออ ฉันจะพาเธอลอยตกมาได้ไง คานขึ้นไปก่อนนะ บักเข้มเบะมาแล้วจ้า เออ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 อ่ะแต่งตัวแต่งตัวอ่ะเสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้ว หนูก็ เดินเล่นไปก่อนนะมาเดี๋ยวแม่อุ้มลงวีวีวี อืม ไปแล้วแม่ไปทำงานละ นั่งเล่นบอลไป อุ้ยงานจะเสร็จไหมเนี่ย ทำอาหารเสร็จแล้วไปให้น้องกินดีกว่า น้องพี่มาแล้วจ้า นั่งเล่นบอลอยู่ด้วย จ้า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  นี่มาเลย อ่านั่งอ้าว ฉันจะพาเธอลอยไปอีกแล้ว ต้องไปรับน้องก่อน น้อง เดี๋ยวน้องเจ็บ เอ๊ะเงิน น้องเป็นอะไรไหมเนี่ย ถ้าน้องเป็นอะไรฉันโดนแม่ด่าแน่ๆทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย กินข้าวเสร็จพาน้องเต้นดีกว่า อ่ะน้องขึ้นไปจ้ะ เอ้า ผิดตัวละคร อือ อือ อากินนมนะ เสร็จแล้ว ถ้ากินเสร็จแล้วมาเต้นกับพี่ตรงนี้นะ กินเสร็จแล้วไปเต้นกับพี่ดีกว่า วอไม่เค วอไม่เคบักเข้มเปะ เอ้ยทำงานเสร็จแล้วไปดูลูกลูกสิ เฮ้อปล่อยให้อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวสภาพเป็นอย่างนี้เลยเหรอ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายจุ๊มว่าบ๊ายบาย